เสื้อเฮ็ดใส่
มุ่นเอาแม่ มันก็ได้ต้นเดียวใส่ได้หลายต้นนี่
เอาต้นนั้นหนีไปใช้เลย
สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้อง พากันมา ให้เขาพญายเลินมาใส่ เอาเฮ็ดละโงกเถามาใส่ต้นยางนาพี่น้อง
มันมีต้นหนึ่งว่างเลยเหรอ เนาะ
โอ้ พุ้นเอาไปใส่ต้นอ่ะ คันมีก็เห็นละคุมเก่ามัน เจ้าบี้ค่าทงยางนะ เขามาใส่พุยเมื่อนะกับอีแม่น่ะ งามแล้ว
ต้นเอาเชื้อเห็ดมาใส่
ใส่เหงามัน
ตาย
กำลังถอดยอดไวๆเนาะ เขาพญาเลินก็งามงามพี่น้อง ยังแต่ทั่วดินแล้วเราละก้นยังบ่ได้เบิด มึงเนี่ย มันลงเสือแล้วก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าสิลงเสือสดๆเลยนี่ เก็บมาจากป่า เคยจังสี่บ่ กำลังงาม
จะมาใส่ปุ๋ยอีกอยู่ เนาะ
บริถือปุ๋ยมา
เบิดแล้วบ่
กำลังถอดยอดพี่น้อง เขาเอาพุ่นมาใส่ไข่กว่าปุ๋ยแม่ เดี๋ยวต้นแม่แม่ นี่มาใส่ต้นงามๆพี่ จึงใหญ่ไว
จืด งามตอดยอดขึ้นเลย
ตอนปลูกมันผัดแดดเด้ ถ้าใส่ปุ๋ยใส่พุ่นมันสิงามไวเนาะแม่ อืมกำลังงาม หอมหอม
หอมเห็ดเลย
ที่มาใส่ต้นงามๆนี่
เด่น ถอดยอดเลยงามเลยเนาะ วะวะขึ้นเลยเนี่ย
อืม อาชิถ่ายหูปให้
งามเลย
อืมงามอะไร ปลูกปีแรกจ้ะ โอ้มันใหญ่ไว้
กูต้นพยามันอ่ะ
เอ้ยซ้ำใส่ได้แหละ
แล้วมือได้สิแบบพูดมาใส่บอก
จนเขาใส่ปุ๋ยต้นแล้วมันอยากหาดเนาะ
มันห้องก็ถอดยอดเนาะ
มันก็ถอดยอดมันกำลังสิเริ่มสัตว์ ได้จากจากต้น นี่ มันเป็นเชื้ออยู่ในนี้
ยางเห็ดนะ
อืมจะเอียงเห็ดมัน ยอดมันหักแต่มันบ่ตาย
คนบ่
มานอนลงหันน้ำจัง กำลังถอดยอด ซุ่มที่แช่น้ำนี่ก็บริตายเด้นะ พอได้แยงพี่น้อง อืม อืม เอา ใส่พูไปแทงสิตายเลียวแม่
บอกว่ามันหึมน้ำ
แม่นบ่
นี่
ตะกี้น้ำบ่ได้หึมเนาะ หักบ่ตายดอก ทั้งนั้นน่ะต้นใหญ่นะสามต้น เฮาบ่ได้เสียบรากปลาไว้แม้เวลาหญ้าขึ้นเฮาจังฮู้มันอยู่วางใด
เอาก็ได้
อันนี้เฮาส่องเบิ่งอะไรพี่น้องเฮาส่องเบิ่งก็ได้ หั้นก็ได้สามเหรียญแม่ปลูกปีนี้ เอามาของต้นชั้นนี้นึงเนาะของเธอถอดยอด พระเจ้าปลูกสามสี่ปีพี่น้องคันเข้าครัวได้เลย
ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
อือเข้าครัวได้พูดเลยเลยแบบว่ามีหัวนะ ก็สิเรียนเลย เนาะ
เครื่องมาอื้อแล้วคุณงามเฉยเลยสวยเยอะ
เปิดเบิ่งเบิ่งอื้อพญาเดินก่อน ฝนตกแล้วมันก็งามไปเรื่อยๆแล้วบ่ได้ตายเลย
เนาะที่งามไปเลย
มันบ่หึมน้ำ แม่ก่อนน้ำไม้เฮานี่ไปใส่วะ เออ มันอยู่ในหัน
นะเดี๋ยวนะหกคนเก้ากูเนาะว่าอยู่
หมาก หมักอื้อ แม่ซุ่มแถวคันอันนี้งามงามเดี๋ยว ถอดยอดแล้ว มาเลี้ยงป่าใช่นี่คือเฮาอะคือสิใหญ่ไว มันมันบ่ไป
อืมงามเลย
แถวคันอันนี้งามไว้เนาะ
เออนอนแบบนี้เปิดว่างามไว้ดีเนี่ยดีขนาดนั้นนะมันมันแง่แกน ดินทรายงามเลย
ปลูกพอดีคันห้องเลย
อืม
ปลูกเลาะไป ปีหน้าจะเอามาปลูกหลายๆแม่
แล้วเนี่ยมันสิงะ
อืม มันหึมทางพุ่นแถวนั้นบ่หึม
มันมันทำ บุปลูกด้วยทางพุ่น
ป้าใหญ่ไวเนาะ
เอาปลูกปลูกดอนแถวกลาง
ต้นยางนาต้นยาง ต้นยางแถวป่าเบี้ยมันหลายหลายๆแต่มันบ่มีเบี้ยน้อยส่ำนี้พี่น้อง มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ เฮาสิก้นหาแก้วมันบ่ได้แล้วมันก็บ่ติดได้
เพื่ออะไรอยู่นะ
ใหญ่ไว้แถวนี้นะ
เพื่ออะไร
แยงถ้าเบิ่งอีกสองสามปีพี่น้อง อืม คันเฮามาพังเท่านี้มันสิเกิดไวเฮ็ดไหมเฮามันมีต้นยาง ต้นหัง
งามจัง
ถอดยอดแหละ
อืม
อันนี้
ตัวนี้เป็นยอด
ตาย
ตายเลย มันจะมีอะไรมัน
พุยกัดไปจาก
เฮ้ยยังเห็ดมัน
พุยกัดมั้ง หากบ่ตายแล้วก็ปรุงยอดออกมาเลย
โป่งขางเอาไปเลย
ยัน
โป่งขางแต่ขางขาได้ไก่เอา
แม่หมกเหมายามนี่บ่
อืม
ตะกี้นี่คือต้นหมกเหมา
อืม นี่ตัว
นี่ต้นนี้ไงนะ
งามเลยตัวนี้ เยี่ยวถึง
เขียวแล้ว
พอจะพูดไปได้ไง
พอแล้วบ่
โอ้ยจะยามใดคือข้าวมันเถอะนี่
ยังเห็นหอยเขียวอยู่
เคี้ยวดี
ฝนตกแบบเนี้ยพ่อมาใส่
เคี้ยวเลี้ยวต้นมัน
ต้นมัน เบียนบ่พอตอนปลูกมันบ่ได้ตายจากต้นเลย ยังขุดต้นนี่ มึงนี่แม่
มันเป็นเนาะเอาไปคุยมาใส่
นี่ จะเอียงมากินมันเหรอวะ เราจนเหียนไปเออเพิ่นกำลังแตกเดี๋ยวแม่ เพิ่นกำลังแตก กำลังสิป่งใบ
นี่คืองามเด้อชายเจ็ดงามอยู่เลยต้น
งาม ต้นนี้อยู่ป่าเขาแม่เห็นอยู่
งามเลย
ต้นนี้ก็งามคือกัน
พุ่นต้นนะงามงามพอ
ใช่ อืม กำลังปรุง อีแมวอยากชวนมาใส่ปุ๋ยอยู่ มันก็สิค่อยง่ายไป ตัวข้างนอกใส่พุ่นมันงามไว้เนาะ พุ่นขี้งัว
ก็คือ ปวกรัด
งามยังใส่ได้อยู่เนาะ ถั่วดินบอลเลอร์แล้วปลูกไปน้ำมันนี่
บัดหาเนี่ยก็ หายากเลยเหรอยังบ่ได้เห็นเนาะ ปะ
ไป
เสียแต่
มักอือเราบ่มีคนหลักเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของมัน เสียตั้งแต่อันนั้น ว่า
พางมักอือก็หลายหลาย
เสียแต่บ่ได้ปลูกอัน หมากอะไรได้
มากจัง
หมากทั่ว บ่ได้มาแล้ว ปลูกไว้ได้มันทำสิกินบ่ไหวบ่ได้ทำสิขาย ให้ เออเขาเป็นอะไร
ออกแล้ว เขาละว่าน คนที่ว่านมันกำลังออก ได้หลายสอบเติบอยู่ดอก
อืม คือที่ว่าไปบอกก็ได้ <laughs> หยาก็บ่ได้เอา
มันงาม
ไม่ได้เตะไปดอกเรา
มันก็งามเป็นน้ำหยาเนี่ย มันดิดไหม ของของเก่า ตะกี้เป็นบ่อนทหารตายทหารปฏิการในห้องนาสลอยนี่ คือน้องคิที เดินจะพอน้องคิทีป่าบ่อนตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่มาติกมาคิดกับบ่ได้
ยามมันบกที่กัน
เนี่ยมันบกกับบ่ได้มีป่าจักโต แค่นี้บ่ค่อยงามเนาะ ดินมันแจบแล้วมันนานขึ้นกกใหม่ เนาะเฮาว่า
เดี๋ยวนี้แถวนี้มันดินเป็นดินทรายล้วน คันมาปลูกปลูกที่ทางพุ่นเด้อพายพุ่น อันเครื่องอื้อก็ยังงามขึ้นเชยอยู่ ดินแทนก็ได้
ฝนตก เราก็ถิ่มอยู่นี่เลยจกเรา ไปเมื่อ เราเห็ดข้างให้มักถั่วเรา พังเสือให้ละโงกใส่ ถ้ามันแดดสามสี่มื้อนี่เห็ดปวกออกด้วยนี่พี่น้อง เขากำลังออก
เล่าแล้วมาว่ามาทาง โอ้ยดีค่ะ โอ้ยเหยียบพวกเขาเด้อ เหยียบ
ผ่าไป
เด้อ เด้อเด้อ
กลับมาหอดแถวนี้แหละต้นยางนาเฮา บ่ตาย บ่ตายเฉยจ้า
เด้อจวดโลดนี่แหละแต่ก็ย่อท้ายลำดับจวดโลด
เจ้าก็บ่ใส่เกลือวุธ เป็นอะไร เกลือบ่ได้เคยเอากระดูกให้กินได้พี่น้อง อัปเดตอาการมีเงิน นางดีขึ้นแน่แล้ว เกลือนะมีแต่เกลือตับไก่ ปิ้งตับไก่อาหารนางนะ ปิ้งหมู แนวกินอ่อนๆ หย่ำใส่ข้าว จานให้กิน ข้าวมันแข็ง นางบ่ทันหายดีนางเลยหากินแต่แนวอ่อนๆ หอมก็บ่กินข้าว ท้องนางแข็งพี่น้อง เจ็บ เด้ยังเป็นยันยันยัน นางเป็นมาเพศแม่เด้อพี่น้องบ่แม่นตัวทึก ท้องนางแข็งเบิดเลยแถวนี้ นางไข้แล้วเนี่ยเมื่อคืนนางเจ็บแฮงเจ็บจนสั่นเจ็บจนนางไห้ เงิน พังเบิ่งอาการ บ่ไข้ขึ้นจัง เอาถ้าผู้มาซักให้ ไข้แน่บ่เงิน เงินเอ้ย เงิน กินหลายแท้ เบิ่งติกระซามของเอื้อยกระซามของเพิ่นกินเบิดเลย กินข้าวหลายกินเท่าใดก็บ่อิ่ม กินให้กว่าผีหยักพี่น้องเอ้ย คนอื่นเขาก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วป่านนี้ คันเพิ่นบ่เป็นหยังนะปกติเฮาเกลืออะไรเฮาย่างไปหันเฮือนครัวน่ะแล่น้ำก้นแล้วความกินไวน่ะสวบกับๆใส่ แสดงว่าไข้ขึ้นแล้วนะ ไข้แน่บ่ไข้อยู่ หึอามาสบายดี สบายดี ไข้อยู่ มีแฮงบ่ นอนลงเบิ่งแม่เบิ่งให้ท้องนะนอนลงไว้ไว้ หึ อืมท้องแข็ง หาหมออีกบ่ หึ นั่งท้องแข็ง ขี้ตา เจ็บบ่ จักสิสอนอะไรเฮ้ย กินนมบ่จะก็มีแฮงลูก เช้าไวๆเด้อ คันบ่คายแม่พาไปซักยาอีกเด้อ ไปสวรรค์กับมันไก่ลูกเอ้ย เว้าบ่เป็นนั่นนั่นแล้ว เกิดเป็นม้า เนาะ เกิดเป็นม้าเจ็บก็เว้าบ่เป็น ชาติหน้าเกิดเป็นคน ยินบ่ ขี้มูกย่อย หมอเจ็บ คือเป็นน้ำเฮาซักยาคุมบ่ในท้องหมอ เฮาซักยาคุมแล้วท้องมันแข็งเขาว่ะ เขาต้องเฮ็ดมันให้มัน บางอย่างปากนี่ก็โพงไข่ โอ้ยเงินเลย อาการมีเงินนางดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้องคันบ่ดีจึงสิไปพาไปหาหมอใหม่ อืมกินหลายคือเก่า สวบกับกับ นางอายุสามปีกว่าละ มือเลขไทยสิบอกเลขแม่เยอะ บอกเยอะ คันบอกแล้วสิเขียนใส่เจียมให้ ว่าพูดเลขสิปุ๊บโลด เมื่อยบ่เงินเจ็บบ่ หึเกือบมึงตายป้าแม่ได้ไหมวะ แม่นบ่ เกือบตาย อืม เจ็บบ่ ท้องนั่งไข่ หมดมาใช่นี่ ไข่คือแผ่นแป้น ลำไส้อักเสบบ่จักเนาะกินกระดูกกินหยังนางไปหาเลาะกินน้ำกลางบ้านน้ำไร่น้ำนายามออกนาจังซี้ คันในเรือนนี่ เกลือตับไก่ อาหารนางไข่พี่น้อง เจ็บ หรือว่าเราซักยาคุมหลายบ่ สิเซาซักแล้วบัดนี้ ให้มันได้ลูกซะ ยันป่วย ป่วยก็บ่คือหมู่ เว้าบ่เป็น เจ็บหลายเงินว่ะ เงินเอ้ยเงินเงินเอ้ยเงินเงินเอ้ยเงิน นอนตากแดดปัน